สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ มาอัปเดตกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ในนัดที่ 6 ค่ะ โดยคืนวันอังคารที่ 12 ธันวาคม 2566 แข่งขันกันทั้งหมด 8 คู่ด้วยกันนะคะ โดยคู่ 24:45 นาทีลงสนามพร้อมกัน 2 คู่ค่ะ PSV Eindhoven เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลและลองส์พบกับเซบียาในขณะที่คู่ 3 นาฬิกาลงสนามพร้อมกัน 6 คู่นะคะ เรดบูลซาลซ์บวกเปิดบ้านพบกับเบนฟิก้า อินเตอร์มิลานพบกับเรอัลโซเซดาด อูนิโอนเบอร์ลินพบกับเรอัลมาดริด นาโปลีพบกับบราก้า โคเปเฮเกนพบกับกาลาตาซาราย และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับบาเยิร์นมิวนิก ในขณะที่คืนวันพุธที่ 13 ธันวาคม 2566 ลงทำการแข่งขัน 8 คู่เช่นกันค่ะ คู่ 24:45 นาทีเซเวนาสเวดาพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และไลซิกเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของยังบอยส์ ส่วน 3 นาฬิกาลงสนามพร้อมกัน 6 คู่นะคะ FC ปอร์โตพบกับชัคตาโดเนต รอยัลอันต์เวิร์ปพบกับบาร์เซโลนา นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับเอซีมิลาน ดอร์ทมุนด์พบกับปารีสแซงต์แชร์แมง เซลติกเปิดบ้านพบกับเฟเยนูร์ด และแอตเลติโกมาดริดพบกับลาซิโอ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ